สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ Grandma เจเจ
ชื่อโพก้าซังฮะเป็นเป็นลูกป๊าป๊า
I am Polka-san from G M M T V.
เตลและพ่อพ่อนิววี่ฮะ
La
ซังเป็นลูกครึ่งวาฬออก้ากับหมีโพ
la la
ล่าเบอร์
La la la
โอ
la la
และแล้วซังก็
้
I'm happy to meet you you
อายุ สามขว บ
เก่งมากปรบมือให้ก่อน
สั่งเป็นลูกป้าป้าแต่พ่อพ่อมิวฮะสั่งเป็นลูกครึ่งมีขาว
ขอบคุณค่ะเจ
อืม
กับปลาวาฬกาฮะสั่งเลยตัวสีขาว
อุนยายจ๋า ทุกทุกคนจ๋า
แก้มสีดำฮะ
ซังรักทุกทุกคนที่สุดเลย
สั่งมีน้ำพุสีฟ้ามีครีบมีหางฮะน่ารักมากเลย
ซังซังซังจะมามามาทำให้อุนยายกับเจเจและทุกคน
สั่งรักป้าป้าพ่อพ่อ รักอุ่นยายเจเจที่สุดเลยฮะ I am Polka-san Nice to meet you.
มีความสุขที่ ให้มากๆเลยฮะ
ค่ะเนาะเหมือนในเพลงเลยเนาะ I love everyone ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
Little one, I am half polar bear and half
เนาะวันนี้เหนื่อย ไหม
จ๋า
orca whale.
เหนื่อยไหม
ไม่ เหนื่อยเลย
White and
ยังไม่เหนื่อย
วันวันนี้ฟัง
black, that's me.
สนุกที่สุดเลย
I've got a blue
รอคะติดใจแล้วเนาะ
I love my job.
I have fluffy fins and a cute little tail too. Love my two daddy.
I
Love grannies and nannies is the most.
I'm not a bear. I'm not a poker bear.
I am Polka-san.
I'm not a whale.
Nice to meet you, everyone.
I'm not a
你好。
poker whale. Do you know who I am? Do you know that I am Poker Fang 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 Fang? I love everyone, one, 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 one.
เออ
I am Poker Fang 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 Fang.
เออ
I love everyone. I am Poker Fang.
โอ้ ย
Wow.
คือร้อง
我是诺卡桑。你好，我是波卡桑。こんにちは、ポカさんです。안녕，ポカさん예요。ポカさん예요。 I am ポカさん。ララララポカさん。ララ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 ラ。Happy to meet and love you, Grandma and Jay San. Love you all, San love you. Ha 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 ha. La la la,
น้องฟางเป็น
Polka-san.
ไก่หน่อย
La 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 la, Polar Orca baby, we love you.
เป็นไก่ได้ไหมเป็นไก่
La la la, Polka-san. La la la, love you, love you. โพกาซังดวงใจป้าป้าพ่อพ่อรู้ไหมยุนยายเจเจ
คุณยายเยอะเลย
อยู่ตรงนี้ คอยส่งยิ้มให้หนู โพกาซัง little champion little hero wherever you go you fill our hearts with love always love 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 โพกาซัง โพ Polar Orca baby, we love you. La la la, Polka-san. La la love love, we love you. We love you. Polka-san, Polka-san, Polka-san. From the beginning until now. ส่วนนี้ที่หนูชาชาย อุนตาอุนยายตาพ่อภูมิใจในหนูเหลือเกิน ยายสั่งดาวดวงน้อยที่เป็นประกายจากดาวดวงใด